ของของเจ้าบ่แม่นฉันค่ะนี่ละบ่ค่ะ
นั่น
เออ
อ่า
เสร็จ
บาทเลย
เซ็ต
เสาบน
ผู้นี้ผู้นี้เก้าว่าแมงมี เจ้าเคยเห็นมาว่าแมงมีผู้นี้เก้าว่า อ่า
บ่
เก่าว่าแมงมี
นี่เด้นี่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 ชับนี่แหละนี่
อ๋อโต
น้อยใหญ่นี่ชับนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งคอยสิชบเบิ่ง
เออ
ชบเข้าเบิ่งลองเบิ่งซะก่อน
ก่อนนี้สิเอาก่อนนี้สิเอากลางคืนกลางเว้นเพราะว่าก็นอนอยู่ตลอดข่อยพูดที่ทู่ก็สิเฮ็ดเพิ่นเบิ่งเอาจนเพิ่นยิงแขว
เอาโอ้ย
สาวบน
อาแล้ว
คนขี้เดียดคนขี้คุยนี่เด้
อันนี้
ได้บ่ชามมืออันนี้บ่ฮอดสองอาทิตย์ช้ำนี่ไปแหละ
บอดมือได้กว่า
อ่าชูบ่ได้ช่างคมแก่ หันดิ
เพิ่นที่มันเพิ่นที่มันเก่งแต่เก่งอันสาบ้านสาเมืองเว้ย
เจ้ามาเบิ่งได้หรอล่ะเอ้ย อ่าอย่าเจ้า อย่าเจ้าค้านไปหั่นหรอก
อืม
ข้านก็สิอ่าพาคนเด้อไปพักผ่อนก่อนแล้วจะเอายกไม้ก่อนสิว่าสิ
เอาเลย
เฮ็ด
อ๋อ
ของแท้
ของแท้จังตุก้อน
ของแท้สิขอพักผ่อนถ้าบ่ไหว
เฮิงมาได้เฮิงมาได้สิมาน่ะ
แต่ว่าให้ใจ
จะจิบปากเลยนะ
เจ้าชื่อว่าให้ใจก็ขึ้นไหลเด้อ
เออ
เออมัน
บ่ได้เมื่อแล้ว
มันบ่แม่นร้อยชาวมันสามร้อยชาวเดี๋ยวนี้มันขึ้น
จุบ่ได้
อืม
ตุก้อนตัดเอง
ตัดสิตัดอันนี้ก่อนตัดมันละนานขาดบัดนี้แม่นบ่
ขอตีทุก
คอนตีใส่นี่เด้นี่ช่องบาด
นี่แหละ
นอนปึ้งออกโลดเออว่ะ
อืมกันกันการเดินไหม
เด้อนี่ข่อยตีวันนี้แล้วนี่ใช่นี่
โอ้ตีชนะก็ออกเนาะ
ปึ้งออกโลดได้
อืม
เช่านี่นั่นนี่เห็นบ่ บ่อนข่อยตีนั่น
โดย
ใครจะเป็นกระแจรุ่นนี้เนาะ
อืม
รุ่นหนึ่งแห้งตีบอกรุ่นหนึ่งนะ
เนาะ
เพราะว่าโอ้
เอ้าตู้จานเมื่อคืนนี่ได้ให้ได้มีที่ที่ทางว่าสิหนีอยู่บ่
บ่ได้เว้าบ่ได้เว้าว่าสิหนี
เออ
คือเบิ่งมาตื่นมาเช้ามากะนึ่งเข้าเนาะ
เออ
ปัดเฮือนปัดหยังเมียนนั่นเมียนี่คนกับบ่ได้ไหววางว่าโอ้เมียสิหนีเนาะ
อ่า
ธรรมดามันนั่นน่ะข้อยก็จับเอาขู่แล้วลงไปเอามะม่วงคงเอามะม่วงมาเฮ็ดมะม่วงแทนเมียนี่นะ
โอ้
เออข่อยมาแต่พูดน่ะเด้กกม่วงก็ไกลเพียงอ่ะเด้
โดยโดยโดย
ก็ได้มะม่วงบ่มันงัวกินเบิดลองคิดไปหน่อยแล้วก็ขึ้นมา มาฮอดบ่เห็นแหละ ไปแหละ
อ่า
บัดนี้คว้าใช้กระแจก็บ่เห็นบัดนี้ กระแจมันใช้ทั้งในตีนมันใช้ทั้งคอ
อ๋อ
เอาเจ้าชวนน้อยฉัน เพื่อเอากระอันนี้กระแจนี่มาอันนั้นแนวตัดเล็กนี่มาตัดกระแจนี่ มันจะว่าจักชั่วโมง
ตู้ก้อน
มันอย่าง
เจ้าใส่โซ่ไว้บ่เมียจ้ะน่ะบ่ เจ้าใส่โซ่ไว้ซั่นบ่
ใช้โชว์นะนะใช้โชว์รถเจ้าโอ้ยธรรมชาติเว้าดิอันนี้ ไผมันบ่แม่นเป็นโทษ คนโทษใครละบ่สิใช้โชว์
เมียหนีแหละเอาโซ่มาล็อกรถตูดก้อนไว้ยันตัวก้อนตามท่าน
โอ้แนวนั้นบ่
ลักเอากระแจลูกกระแจในมือเข้าใจบ่แล้วนี่ย่านค่อยน้ำทันนี่ เออ เอาเมื่อเบิดแล้วกระแจเหล้ากระเหล้านี่ก็สิได้ตัดได้ชีออกนี่
เขาวางแผนไว้แล้วบ่จัก
ฮะ
เนาะ
สงสัยสงสัย
เอาจะวางแผนจะวางหยังแล้วคนก็บ่ฮู้เนาะ
วางแผนไว้ดวงหน้าแล้วเบิ่งนี่
อืม ของคนนั่นน่ะก็มันสิเฮ็ดนี่มันยันข่อยมาแล้วได้กระแจรถนี่มันสินำมันทันบัดนี้
โอ้
โซ่ใหญ่พญายังตัดได้เนาะโซ่นะบักใหญ่เนาะยังตัดได้
มันก็บ่เฮ็ดตัวนี้น่ะ บ่ข่อยบ่ได้ตัดโซ่ข่อยตัดพี่ข่อย
ตัดบริขาดเนาะ
เออตัดกุญแจบ่
ตัดหน่วย ลูกกระแจพี่
ตัดกระแจ
อืม
อืม
ตีเอา
ตัด
เอา
ก่อน
โซ่เนาะ
จอก
โซ่บักใหญ่เนาะ
ของ
อืมเอา
อยู่น้ำเจ้าผู้ใด
ง่าย
เอารู้ได้นี่ข่อยบ่ได้กินได้
นั่นเลย
บาดนี้ละจังว่า
ก็เปิดไฟอ่ะ
โทษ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 จับได้บ่จับให้ได้กว่า
โทรศัพท์คน
หันนะหัน ไม่ในเขาเขามันนะ
อืม
ได้อยู่เนาะงัวจะประตูนี่
โอ้บาดนี้ อืมอืมอืม
ๆอ๋อ
ได้บ่จับเนาะเจ้าของได้นี่
เอาข้อคือบาท คอมันคือบาทนี่
อืม
โอ้มันเกี่ยวอะไรประตู
อืม
เอาไหมประตูเอาไหม
เกี่ยวเลย
คอบาทได้ฮะ
ให้มันตื่นนะเนาะ
เฮ็ดกูจานไปแล้วบัดจับหัวครับ
ฮะมันพันกันกับไม่นะ
เอาเอา
อ่ะอ่ะ
ไล่ไล่ซอยตู้จานก่อน
โอ้
โอ้ย บ่ทันครับไปมันไปตู้จานเลย
เอามะม่วงให้มันตู้ เออ
มันแห้งไก่มันไป
ม่วงล่อแล้วบาด
<laughs>
สั่งเข่าเนาะ
ที่ลึกเนาะหมม่วงเนาะ สิเว้า ไก่เว้ากาขนาดหมม่วงยังไข่หมม่วงตัวก่อน
ไม่ไข่
ฮะ
เอาเป็นกามันจะออกมาเลย
ตื่นคนยังเนาะ
มาเอาน้องงัวกินแตกเลยเนาะ
เรียบร้อย
มากินหมกบก
เรียบร้อย
มันสิคั่วงัวละบาดนี้
เออลอยนี่
เอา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 
สั่งเข่าเด้อ
ไปหมุนอยู่ไสนี่เนาะ
อืม นี่นี่แหละจังหวะ
โอ
บัด้
ย
เมื่อบัดนี้แล้ว
อืม
โทรมาทำมิตรนะบ่เชื่อ
หับบ่
เอาก็หับแล้วโทรนี่นี่มันก็หับคือกันหมู่เจ้าเว้านางเว้าโลดแหละ
เจ้าว่าสิโทรหาไผข่อยมาอะไรเจ้าสิโทรหาไผโทรได้นี่
เออมาก็สิโทรให้เจ้าเว้านำ อืม
บ่น้ำเมียน่ะบ่
บ่ผู้สาว
ผู้สาว สาวคนใหม่
เอาแล้ว
ผู้สาวอยู่อันอุบลพุ่นจะเว้านำเพิ่น
อ๋อเด้อ
อาด
ไปอยู่ไกลดิ
ผู้สาวไทย
อยู่ไกลอะดิเนาะ
สาวไทยใด
คือว่าอยากเว้านำข่อยบาด
จักแหละเจ้าว่าเมียเก่าเจ้าบ่จัก
ก็ไม่เถอะ
คือเว่าอันนั้นแท้
มาสร้างว่า
ที่มาเป็นตัวทะลุให้เจ้า
ตัวตลก
ตัวตลก
อืมตัวทะลุ เบิ่งเด้อข้อยโทรแล้วให้เจ้าเอานำ
เอาเอาบาด ติดอยู่บ่ล่ะทุกคน
บ่ติดซ้ำ
โทรหาผู้สาวอุบลแล้วบัดนี้
ทีนี้ก็ยังเว้ากันอยู่เนาะ
แม่นว่ามึงอยู่นี่เนาะ
อืมแม่นแม่น
เมื่อแล้วจึงสนุกนะ
บัดเพิ่นบอกถึงแล้วเพิ่นปิดอันวางสายไปเลยบ่
เรียบร้อย บ่ฮับซะเนาะ
มันบ่นั่นดอก
ออกงานแล้วบ่
มันเฮ็ดงานแล้วมันเฮ็ดงานแล้วครับเดี๋ยวมัน
โอ
มันฮับอยู่ด้อกมันเห็นเบอร์คอยแล้วมันฮับอยู่เลย
อืมอืมอืม
เพิ่นว่าอยากมาเป็นโตทะลุให้เจ้า
โดย
เออวันนี้คนไทยนั่นผู้ ผู้ไทยอันคนไทยนั่นผู้คนแก่น่ะอายุห้าหกสิบเลยอยากได้ผู้ชาวน้อยอันลาวฮัลโหล
เร็ว
ฮัลโหล อัน เจ้าอันเว้าน้ำเบาเบาเล่าพาเพิ่นเด้อเบาเล่าอันนั้นเด้อนี่เด้อเรามาฮอดคอยเลยเด้นี่นั่น เราอยากเว้าน้ำเจ้าเด้อ นี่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 เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
นอนกันด้วยสนะ
เจ้าเจ้าเปิดกล้องให้เราเบิ่งนะแม่
ความนอนเว้นเนาะ
โอ้ยนอนเว้น ให้คอยอยู่ใกล้เด้เจ้าอันนี้เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ อ่าน เมาเหล้าเลยนี่เห็นบ่เมาเหล้านี่
เออสบายดีสบายดี
เอาจับเอา เจ้านำรถ
เป็นได้คือว่าอย่างว่าน้ำข่อย
ถามเอาเอง
เนาะบัดนี้
อืม
เพิ่นอยากเว้านำเฮา
ตามเองเนาะตุ
มาเพิ่นมาหาอยากเว้านำเพิ่นเนาะ
เฮ้ย
อืม
ขายหน้าข่อยเจ้า
เนี่ยนี่แหล้วคันว่าค่อยนะเว้าเอาเนาะกับลูกกับเมียน่ะ
เอ้า
กระแจจะเอาไปเพียงกระแจข่อยย่านข่อยนำ
เพิ่นสนใจเจ้าที่มาว่าสนใจ
โดยอ่า
นำในไหนเขาก็นำในไหนเมียเนาะไปใช้กะ
แม่นแล้ว
หัวดี
อืม
นำ
ผมบ่นำเมียใช่นำไผเนาะ
เออเอาไปใช้ลูกกระแจนั่นให้ข่อยใครบ่ได้ให้ข่อยนำบ่ได้
เป็นยังไงผู้นั้นผู้นี้ ดูผู้เป็นนาง
เออกระแจรถเก่าไปกระแจเฮือนเก่าไป
เพิ่นอัน
อืม
เพิ่นคิดฮอดเมียเพิ่นละวุ่นวายซะบ่
อ้าว
แม่น
ว่าชุเจ้าสิเฮ็ดได้บาดนี้
จังว่าแหละสิติดต่อเจ้าอะไรให้เล่าจะน้อยเหรอ
อืม
ข้อยเลยว่าข้อยเบิ่งอยู่ทางพี่ข้อยก็นอนบ่หลับนำเพิ่นแหละ
อ่านดี
อ่ามีคนนอนมารับตู้ได้บัดนี้
โอ้เป็นนอนบ่หลับนำ
ในได้ตู้ก้อนฮะ
เมียคนต่อไปจักเนาะตุ
เว่าว่าบังดูเจ้าชูได้บ่แปดดอกได้บ่นี่ดู
ยิ้มเปื่อยๆอย่าง
เอาโลดบ่เราเอาโลด
สาวอุบลสวยไว้บ่เนาะเออสาวอุบลเบาลาวนี่นะนี่
เออเจ้าชูได้บ่ แปดดอกได้ข่อยเมียเมื่อเช้านี่ก็เว้าเดี๋ยวเดียวนี่ได้
เออ
บ่ได้เมื่อนำหนังได้ เออ
ได้ยินบ่เพิ่นฝากถามนะเจ้าสิสู้
สาวอุบลจะไหวไหมติ
เออ
อยู่นำเพิ่นได้บ่
จังที่แล้วข่อยจังว่าเมียนั่น
เจอผู้บ่าวฝั่งลาวขึ้นละแปดดอกนี่
เฮ็ดจังไดกับข่อยผู้ยำผู้ยีก็เดียวก็ดอหลาย
เจ้าสิอยู่นำเพิ่นได้บ่เพิ่นว่า
บัดแล้วเพิ่นว่าข่อยนี่ ให้จังซั่นที่ให้ไปยังเนาะ
กลางคืนมาเพิ่นบ่หลับบ่นอนเพิ่นว่าเพิ่นว่า
คันว่าโอ้ยลุดผ่อนแน่ว่าก็สิลุดผ่อนหน่อย
บอกกัน
เออ
โดย
จับเจือเนาะ
เออเพิ่นเว้ากับข่อยแต่กลางเว้นบ่จักกลางคืนชังคมแก่ก็เรียกก็ดอเพิ่นว่า
กี่ฮอดเมียเพิ่น
เออ
อ้าวจักแก่จักอ่อนแล้วเมียข่อยแต่งข่อยเว้าคักอะไรได้คืนนี่ข่อยว่า
โดย
อืม
ของมันนอนอยู่ข้างๆ
อืม
ผู้สาวตู้ก็
ข่อยนี่ อืม
อืม
เจ้ามาคิดเบิ่งได้ว่าข่อยน่ะบ่แม่นเอามาซื่อๆได้เอาเจ้ามาหอมแก้มซื่อข่อยก็บ่อยากได้ได้
มันจะบ่ควงกระดอกกระดิ
อ่าน
อืม
อ่า
เพิ่นว่าตัดของเจ้าหัดทิ่มว่าซั่น
โย เรานะว่า
<laughs> เนาะ มันก็แล้วแล้วตู้เนาะตัดตะนอกนะ
อืมไปตัดตัวนี้มันก็แล้วแล้วเฮ้ยไปเว้านะบ่
ผู้สาวบอกว่าให้ตัดทิ่มว่าซั่นนะ บอกผู้นั้นว่าผู้นี้แล้วอ่ะ
อืม
จะได้เด้บาดนี้
สิเอาจังไดติ
จะเจอคนจริงแล้วตุก่อนนี่
เออสิเอาจังใดตัดคนตัวเองหา
ฮะ
เอามาเอาภายมาก็บ่อยู่เอาภายมาก็บ่อยู่
อืม แม่นความเจ้า
จะยังบ่เจอข่อยกับ
อาโล
เจอสิลาว
เออ
ไหนใด
เฮ็ดบัดนี้คุยเวียกแล้วบัดนี้
เออ
เอาเอาแล้วมันเมื่อแล้วเจ้าว่าเว้ากันอยู่ที่นี่นั่นเอานั่นน่ะ
เมื่อนี้มาจะเจอข่อย
เออ
มาโลดสิพามาหาเรา
เฮ็ด
ฮะ
เจ้าอันอุบลท่าทายกันแล้วบัดนี้
ฮัลโหล
เจ้าเจอคนจะแซงคำเฒ่าเลยเจ้าอย่าโลด
อันอยู่ใช้เจ้าเดี๋ยวนี้นั่น
อยู่กรุงเทพไปเลยเนาะ
ฮะ
เฮ็ดบัดนี้ คุย
อยู่ท่าแขก
เอ้า
ผู้สาวโทรมาหาบ่
เอาอันอยู่วังได้ท่าแขกนั่นคือคอยอยาก คือบ่เห็นโทรมาหาหากันเจ้าทือเดียวนี่บ่โทรมาหาข่อยนี่
ไปล่มโทรศัพท์
เออ ข่อยนั่น
เมียเพิ่นน่ะบ่
ฮะ
สิตายเลยเจ้าสิว่าได้ได้แล้วก็เพิ่นป้า
แม่น
เจ้าบ่คัก
หนีแล้วหนีแล้วหนีแต่หึง
บ่ตีแล้วแล้วเนาะหาก็อยู่นำกัน
แม่น
อ๋อหนีแต่หึงอัน
เขาไม่ป่ามัน
เราก็คิดฮอดแล้ว
อันป้าบุญโฮมเจ้านั่นหนีแต่หึงมันเป็นเดือนละ
ตะเลไปเอาไก่โพดเอาบ่เข้าใจคือคนเฮาเจ้าข่อยนี่ข่อยก็คิดว่า
เอาผู้ใหม่กันหนีแล้วหนีอีกแล้ว
แม่บ่บ่เห็นสาวสันไปตลอดตลอดเลย
โอ้ยหลายหน่อยก็ธรรมดาแหละมานะแม่เจ้าสิบ่หนีบ่จะข่อยนี่
สาวสัน
สั่งชีวิต
บ่หนีนะมาแม่มามื้ออื่นนี่โลดเพิ่มข่อยอันใจข่อยขึ้นเดี๋ยวนี้นั่น
ใจมันขึ้นแล้ว
ฮะ
เจ้าหามาลงแน่
เว้าอีหลีใดบ่แม่นเว้าลิ้นใดบ่แม่นข่อยเล็กน้อยใด อ่า ข่อยมีเงินให้ใช้มีข้าวให้กินอยู่ในครอบครัวข่อยนี่ เจ้าสิเว้าลิ้นใด
บ่ว่าแนวนั้น
เห็นบ่
ข่อยก็บ่ได้สมัครดอกแต่ว่า
เจ้าอยู่วางใดอันท่าแขกนี่อยู่วางใดเว้าให้ข่อยฟังมึงดู เจ๊ตลาดเออ เจ้าเห็นอยู่บ่อันข่อยลงอันนั้นนั่น
ติดตามเพิ่นมาแต่เฮิงบ่
เจ้าติดตามอยู่บ่เป็น เอ็ม พี ข่อยบ่
เอ็ม พี
ติดตามตุกอนมาแต่เฮิงบ่
อืมเจ้าสิชูได้บ่กับข่อยนี่เมียข่อยโตนหนี
ย้อนจะเห็นยังบอก
เมื่อว่าข่อยนี่สังคมแก่จังซั่นจังซี่เว้ากับข่อยนั่น อ๋อ
อ๋อแต่เริ่ม
บ่จักกลางเว้นกลางคืนเจ้าชูได้บ่แนวนั้น
เริ่มต้นเลย
ฮะ
อืม
ฮะ บ่ได้ เอ้าบ่ได้แล้วก็ชู คันบ่ได้แล้วชูมาได้ข่อยมันมันจักกลางเว้นกลางคืนได้ข่อยได้
แห่งหนัก
อยากยามไหนกินได้ข้าวอยู่ในติบ
เออ
เออ
แม่เลยเลยตู้
อย่างนี้ล่ะบ่
ตัวบอกชัดเจนได้ตู้บัตรไหน
ฮะ โยกับปานนั้นได้ไดแท้ได้ข่อยได้ อ่า จำบ่พออยู่อัน ผู้เดียวจำคือกูมือนี่
เจ้าก็อยากเจอเพิ่นคือกันบ่
อ่า
ว่าเพิ่นสิเก่งคือเพิ่น
อย่างนี้อยู่บ่ เออเออเออย่านว่าเจ้าบ่อย่างนี้น่ะนะ
เออ
เออฟังอยู่แล้วมาโลด
ทางนี้ก็ได้ ของแท้เจอของแท้
ป้า
เว้าคักกะลีได้ช่องจับมือเป็นช่องจับมือใด เออ เออเออเออสิเชียดอกข่าวอันสิ้นเปลืองปลายทางนี่
สาวสิมายามสองสามมื้อ
เห็นแล้วบ่ เออมาโลด เจ้ามาเจ้าก็เจอของแท้โลดแหละ
โอ้
มีของแท้ล้วนๆอยู่นี่เนาะ
โอ้โก
มีของปลอมได้อยู่นี่
จักเมียแหละตูนนี่นี่ผู้นี้แห้งเว้าคักผู้นี้เล่าเองโลดเว้านี่
คนที่เท่าไรแล้วเมียน่ะ
คันว่าคอยหักแต่ว่ามันบ่ทันได้เขาได้เขาเข้มแห้งไปได้ดอกคนนี้เมื่อ
คนมันนี่ชาวท่าแขกมาแล้วบัดนี้
เขาจะเจอกับเจ้านี่มาโลด
มาแล้ว
ว่างเลย
วางแล้ว ปจิมาบ่ตุ
เพิ่นบ่จักสองสามมื้อ
ชาวชาวอันทางท่าแขกบ่
พี่ของจริงอยู่พี่
ให้ตุจานคุยเบิ่งอยู่ฮะ
ของจริงนะอยู่พี่
เอ็ด
โอ้ยอันชูเว้าให้ อันอันนั้นหลายท่อมันชามันลือหลายท่อเจ้านั่น อ่าเจ้าจุบมาตัวคอยอีกเด้อ เออ
ของของเจ้าบ่แม่นฉันค่ะนี่ละบ่ค่ะ
นั่น
เอ็ด สาวบน
ผู้นี้ผู้นี้เก้าว่าแมงมี เจ้าเคยเห็นมาว่าแมงมีผู้นี้เก้าว่า อ่า
ก็ว่าแมงมี
นี่เด้นี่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 ชับนี่แหละนี่
โอ้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งคนสิชบเบิ่ง
เออ
ชบเข้าเบิ่งลองเบิ่งซะก่อน
ก่อนนี้สิเอากลางคืนกลางเว้นเพราะว่าก็นอนอยู่ตลอดข่อยพูดที่ทู่ข่อยสิเฮ็ดเพิ่นเบิ่งเอาจะเพิ่นยิงแขว
โอ้ย
สาวบน
อาแล้ว
คนขี้เดียดอันคนขี้คุยนี่เด้ ได้บ่ชามมืออันนี้บ่ฮอดสองอาทิตย์ช้ำนี่ไปแหละ
บอดมือนึกว่าจะ
อ่าชูบ่ได้ช่างคมแก่ หันดิ
เพิ่นที่บัเพิ่นที่บัเก่งแต่เก่งอันสาบ้านสาเมืองเว้ย
เจ้ามาเบิ่งได้หรอล่ะเอ้ย อ่าอย่าเจ้า อย่าเจ้าค้านไปหั่นหรอ
อ่าถ้าบ่ได้ไปพักผ่อนก่อนเราจะเอายกใหม่ก่อนสิว่าสิ
เอาแล้ว
เอ็ด
อ๋อ
ของ
เจ้าของแท้จังตุก้อน
ของแท้สิขอพักผ่อนถ้าบ่ไหว
เฮิงมาได้เฮิงมาได้สิมาน่ะ
แต่ว่าให้ใจ
จะจิบปากเลยนะ
เจ้าชูว่าให้ใจก็ขึ้นไหลเด้อ
เออ
เออมัน
อืม
มันบ่แม่นร้อยชาวมันสามร้อยชาวเดี๋ยวนี้มันขึ้นนั่น
อืม
อ่า ตึงตึงอยู่
บ่ได้เมื่อแล้ว
แน่
ดูเจ้าอยู่กรุงเทพนี่แหละมันจังสนุกรอรุ่นเจ้า
โอ้ยคันบ่ บ่บ่เมื่อละยาแล้วคนสิปิดโทรศัพท์เมียนแล้วบัดนี้ อ่ายาแล้วอืม
มันบ่จริงเลยเนาะ
อืม อย่า
โอ้เขียนเลยบัดนี้
วัดที่แล้วอัน
ว่าให้ใจขึ้น
เออ
ก็จะขึ้นแล้ววันนี้เนาะ
วันที่แล้วผู้ชาวมาหาข่อยนั่น บัดนี้เว้ากับข่อยแต่นั่นแน่นี่แหละบัดนี้ละข่อยจะไปเอาแล้วเขาว่าเจ้ามีแผ่นอยู่มีผู้ชาวอยู่
อืม
ข่อยบ่เอาเขา แล้วแล้วซื่อๆอันนี้ก็คือกันนั่นน่ะขวางคัดขวางเมียน คัดไปซังบ่อยากได้เลยก็บ่เอาสิมาวนไปซัง ของเรา ข่อยผัดอยากได้อีหลีเนาะ หมู่พัดเว้าลิ้น ข่อยละบ่เว้าลิ้นนำหมู่เป็น
เอาตุจาน ผู้เพิ่นเมื่อมื้อเช้านี่น่ะ เพิ่นว่าเพิ่นยอมตัวเดียวนั่นบ่
เออก็ตัวเดียวเลยถามมันเนี่ยสนุกเมื่อล่ะพูด
สนุกเมื่อแล้ว
อืมจะนกเมื่อไรเนาะ
อ่าโต
กับอัน ฮันเด้ฮันเด้เนี่ยบ่น้อมนี่นี่นี่นั่งอยู่หั่นน่ะ
อ่
บ่
เป็นได้ได้จังเมื่อถามรถเลยหั่นน่ะ
า
อืม
ผู้นี้ผู้นี้ได้เว้าครับ
ผู้นี้นะว่า เราเทิงจะกันเด้
โอ้ โอ
โอ
อ
ของมัน้
้
ืม
เฮาบ่บ่จักนำเขาเนาะ
เพิ่น เพิ่นฮู้ภาษาเนาะ
โดยโดย
มันบ่จักภาษาเนี่ยผู้นี้เว้าคักแล้วผู้นี้
อืม
บ่จักค่อยว่าเว้าของนี้ว่าเรา เบอร์โทรก็มีอยู่นำข่อยนี่เบอร์เบอร์เราน่ะมันเจ้าจะเว้านำก็เว้าได้ไหม ยักไปจัก
ลึกเนาะ
แล้วเราว่าเมื่อฮอดบ้านนี่มื้อนี้เมื่อฮอดบ้านมื้อแล้วสิกลับมาทำงานอยู่ชวันเรา
ยอมตัวเดียว อ๋อโต
เราเว้านะเว้านำผู้นั้นดอก อยากมากลับมามาก็จะ อืม มันยังน้ำมันบ่นี่นะ
โดย เอ็มร้อยห้าสิบ
บ่แล้วตัวนี้ไหม
เอ็มร้อย
อันนี้ได้
แม่ลองเบิ่งโลดกินได้เป็นหยัง
ดมมึงดูฮะ
หอม
เออโอ้ยบ่กินได้ ข่อยจะ
ยาดองยาดอง
ข่อยอยากได้เหล้าอันของแท้หนาเดี๋ยวนี้นะก็มาบอกยาข่อยนี่
เราไม่เราได้เราของแท้นะ
เอาเหล้าต้ม
เราขาวนี่บ่
เรา
นั่นนะ
เราต้ม
ยกโป้หันบ่
ต้มเต้า เออต้ม
เราต้มธรรมดาเนาะ
มาให้นะกว่าไผมาเธอหน้า
เออเออเออเลย
ได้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 
อืมจักแก้วจักใหญ่
เราต้ม
อยากมาบองยานี่นะ
เราต้มเรายกโป้นี่ก็ได้บ่หรือว่าเอาแบบรุ่นต้มเขาอันนั้นรส
เอาอันแปลว่าบ่แม่นเอาเหล้าอันนั้นได
แม่นดีบ่เมียเพิ่นทนบ่ได้นะย้อนตัวเดียวนะ
เหล้าอันยูโป้ยยังคนไปจักได้นะ
แม่นเลย
บ่ได้เหล้า
บ่น้อง แม่น
เออ
ข้าวต้มเอาหั่นน่ะ
แท้บ่
แม่น
เราข้าวต้มเอา
อืม
เออคือ
ว้าว
ใครที่อยู่ได้กลางคืนก็
คืออยู่บ้านนั้น
แบบเขาเอิ้นหยังเราแบบ
กลางเว้น
ที่เหนือนี่
สไตล์แบบเราขาวมงคงมันเนี่ยขาวนั่นบ่
เออ บ่บ่เอานั่นน่ะเหล้า
เจ้า
อืม
ขาวนั่นน่ะ
ก็บ้านนั่นดีดูก่อน
นั่นแหละ
หืม
เจ้าก็บ้านนั่นเนาะ
เก่งปานนะ
แม่นพ่อใหญ่บอกก่อนเนี่ยผู้หญิงได้บอกก่อน
หาใช้ได้เราต้มวันนี้
อืม
พ่อใหญ่หาเขาว่าน้ำลังเนาะ
อ๋อ
เนาะเนี่ย
ตอนเว้นก็ชวนนอนบ่รอนะ
ว่าไผสิอยู่ได้ว่ากลางเว้นก็ชวนนอนว่า
วัดเตอ
อืม
ข่อยเว้าจังชี้ข่อยว่าเจ้านั่น อยู่นำกันกับข่อยนี่แต่ว่าเมื่อใดก็ข่อยแต่งข่อยแปลงแล้ว เป็นลูกเป็นเมียข่อยแล้วแต่ว่าเรื่องลิ้นเรื่องกินนี่ชังขอกชังคมนี่มันธรรมดาแต่ละคน อ๋อ
โดย
แนวมัน
คือเจ้าแล้วเอาผัวก็ได้ชองลูกเลยคันว่าเจ้าบ่ได้อยู่ได้กินนำกันมันก็บ่ได้ดอกเออข่อยเคยเห็นอยู่แถวบ้านข่อยนี่หรือว่าบ้านเจ้าเคยมีบ่ บุคนบ่มีผัวได้ลูกนั่น เออ แล้วมัน คันสิเว้าแล้วเจ้าน่ะค่อยแต่งแปลงเลยได้ค่อยอยากยามใดค่อย นั่นๆยามใดค่อยก็เฮ็ด บ่ได้ค้าแล้วว่ากลางคืนกลางเว้นได้คือก็เราว่าตะบิดเนาะ บ่ได้ค้ากลางเว้นกลางคืนเราเองน่ะชวน
โอ
โดย
คันเฮาบ่นั่นบัดมาหิมาที่เฮาอยู่หั่นนะ
้โต
แล้วเฮาก็เฮ็ดบัดนี้บัดเฮ็ดไปแล้วแม่นบ่ บัดมาติเฮาจังซั่นจังซี่
อืม
อืม
หั่นเด้บ่มันเป็นเอาเว้าลูกเดียวเราได้นี่
โดย
คันสิเมื่อนี่ก็บ่ได้ผิดบ่ได้เลวกัน ให้ลูกเดียวนั่นแนวเดียวนั่นให้เฮานั่น
อืม
เออคืนนี้นะเฮาขออนุญาตนั่นเนาะ
โดย
นอนเป็นหลังมาใช่เฮากะ ดึงมาแม่นบ่ดึงมาแห้งทูดไปเชื่อบักยาวๆหนึ่งจนตกเชื่อ
อ้าว
เฮาแล้วเฮาลุกมาแล้วเฮานั่งบัดนี้เฮาปิด พัดลมเฮาเมียนนะ เอ้ยเปิดนะพัดลมแห้งฮ้อนนี่
อืม
เปิดนะของคนเราเทิงเนาะเปิดเปิดนะคอยฮ้อนได้เขาก็เปิดบัดนี้เปิดแล้วนี่เจ้านอน นอนเจ้านั่นคอยสิขึ้นนี่เขาก็นอนน่ะขึ้นบัดนี้
อ๋อ
อ้าว
ขึ้นเฮ็ดเฮาน่ะเมีย
เว้ย
หากเด้บ่ได้เพิ่นขึ้น
โย อืมไม่ไม่ยิ่งขึ้นนั่นคอยเฮ็ดให้มันแล้วนี่
อ้าว
โดย
คอยเฮ็ดนี่เจ้าขึ้นฮอดคอยโลด
อ๋อว่าไปชื่ออะไร
คอยเฮ็ดคักได้
อืม
เฮาก็บ่ปาก
อ่า
เชิงเชิงเฮ็ดเชิงเว้ากับเฮานะเฮาก็บ่ปากดอกจนมันยาพุ่นแล้วมันยาเลย
เออ
อืมวันนี้คอยเฮ็ดเทื่อเดียวนี่นะคอยมาเฮ็ดได้เมื่อเช้าคอยมาเฮ็ดอีกได้
อ่า
เมื่อเช้าแล้วเฮาคว้าใช้อีกลองอยากลองมึงน้ำมันออกมาเฮ็ดเมื่อเช้านั่น
ลองใจเนาะ
อืม
มันปึ๊บปับลุกไปนึ่งข้าวโลดแต่สี่โมงพุ่นนึ่ง
อืม
อืม
ข้าวชุกแล้วมันก็มาจับโทรศัพท์มันก็พังเพลงพังหยังเชยอยู่